สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Timeless Love นะคะ วันนี้แม่หมอจะมาทำคลิปในหัวข้อที่ว่า ถ้าตอนนี้เขาบอกคุณได้ เขาอยากบอกอะไรนะคะ วันนี้เราก็จะใช้ไพ่สำรับนี้เนาะ มา มาดูกันนะคะ ว่าเขาอยากบอกอะไร ปึ๊บ แม่หมอก็จะ เช็คพลังงานเขานิดหนึ่งนะคะ เขาเป็นอย่างไรคนคนนี้พลังงานเขา โอ้หกไม้ เป็นคนที่มีความพยายามมากนะคะ พยายามมาก ชอบเอาชนะ แต่ก็เป็นคนที่ไม่ฟังใครนะคะ หัวดื้ออยู่พอสมควร เจ็ด คัพส์ โอ้ เป็นคนที่มีตัวเลือกในชีวิตเยอะนะคะ คนเข้าหาเยอะ เป็น เป็นคนช่างฝัน เป็นคนเพ้อๆนะคะ แล้วก็เป็นพวกอิกนอสังคมนะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเขาไม่ เขาไม่อะไรเลยนะคะ ไม่ค่อยสนใจว่าใครจะยังไงก็แล้วแต่ ไม่ว่าจะสถานการณ์แบบไหน จะไม่เข้าไปยุ่ง จะไม่ จะไม่ action อะไรใดๆนะคะ เป็นคนนิ่งแบบนิ่งมากจริงๆนะคะ ออกจะ เรียกว่า ในสถานการณ์ที่เขาไม่สามารถทำอะไรได้ มากกว่านะคะ เขาก็เลยใช้ความนิ่งสงบสยบทุกอย่าง คือเหมือน เหมือนกับว่าไม่ว่าจะเจอสถานการณ์ที่มันกดดันเขายังไงนะคะ คนคนนี้จะไม่แสดงออก โดยเด็ดขาดนะคะ ไม่ต้องแบบไปคาดหวังว่าเขาจะ action อะไรนู่นนี่นั่น เขาไม่ทำอะไรแน่ๆนะคะ ในสภาวะการแบบนี้เนาะ หัวแข็งด้วยนะคะ เราก็เป็นคนด้วยความที่เป็นคนที่แบบ เพ้อฝัน ช่างจินตนาการเขาจะชอบอยู่กับตัวเองมากๆนะคะ เนาะ เขาก็จะประมาณนี้ โอเค เราก็มาดูนะคะ ถ้าใช่ก็ไปต่อเลย ถ้าเขาบอกคุณได้เขาอยากบอกอะไร มาดูกันค่ะ วันนี้เราจะเอาคลิปไม่ยาวมากนะคะ เอาแบบ ดูแป๊บเดียว พอให้หายคิดถึงกันเนาะ King of Pentacles สองไม้ หกถ้วย โอ้ Hermit สามดาบ ใครบอกว่า คุณน่ะ อันนี้เมสเสจถึงคุณเลยนะคะ คุณนะเป็นคนที่สำคัญสำหรับเขานะ เป็นคนที่มีค่ามาก เขายังรอนะคะ จังหวะและโอกาสที่จะแบบสื่อสารติดต่อกับคุณไปนะคะ เขายังไม่ได้ปล่อยในความสัมพันธ์นี้นะคะ เพราะคุณคือคนที่เขารู้สึกผูกพันมากๆนะคะ คือคนที่เรียกว่าถึงแม้จะมีอะไรที่ต่างกัน ในบางเรื่อง ในบางอารมณ์ ในบางความรู้สึกนะคะ จะมีความต่างกัน แต่เขารู้สึกว่าสิ่งหนึ่งที่คุณกับเขามีเหมือนกันคือความรู้สึกที่มันผูกพันนะคะ ตอนนี้ Hermit เขาขออยู่เงียบๆนะคะ ขออยู่กับตัวเอง เพื่อแก้ปัญหาบางอย่างนะคะ และเขาก็รู้ด้วยนะคะ ว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ย มันอาจจะทำให้คุณเจ็บปวด ทำให้คุณเสียใจนะคะ เขารู้ แต่คุณคือคนที่ The Empress นะคะ คือคนที่ดีในชีวิตเขาคนหนึ่งเลยอะ คือเป็นคนที่เขาเขารู้นะคะ ว่าคุณเป็นคนที่หนักแน่น แล้วก็จริงจังมากๆ เป็นคนที่มั่นคงในความสัมพันธ์นะคะ และเป็นคนที่อยู่เคียงข้างเขาเสมอ คือเป็นมิตรที่ดี มีไมตรีที่ดี เป็นเพื่อนที่ดีนะคะ แต่เขาก็ทำให้คุณเสียใจ นั่นแหละเขารู้นะคะ สิ่งเหล่านี้มันก็ยังวนเวียนอยู่กับเขาไม่ไปไหน และคนคนนี้อีกอย่างหนึ่งก็คือ เขารู้นะคะว่าเขาทำให้คุณเสียใจนะขณะเดียวกันตัวเขาเองเนี่ย เขาก็เสียดายด้วยเหมือนกันนะคะ และสิ่งเหล่านี้มันก็ยังวนเวียนวนเวียนอยู่ในหัวเขาไม่ได้หายไปไหนเนาะ เขาเครียดมากนะคะ เขาอยากบอกคุณอย่างนี้ บางครั้งเขาก็ทำไปด้วยอารมณ์นะคะ อืม เขาได้แต่คาดหวังนะคะว่าสักวันหนึ่งทุกอย่างมันจะเริ่มต้นใหม่ได้นะคะ เริ่มต้นใหม่แบบเริ่มจากศูนย์เลย ทั้งคุณและเขาเนาะ ในความสัมพันธ์นี้ อ่ะ อีกสามใบละกันค่ะ อยากขอโอกาสเริ่มต้นใหม่จริงๆด้วยนะคะ หนึ่งเหรียญตาม The Fool มา Tower Tower คือกระทันหันนะคะ แปดไม้ก็คือการมีปฏิสัมพันธ์อะไรบางอย่างที่รวดเร็วนะ ไม่ว่าจะเป็นการสื่อสารในรูปแบบใดก็ตาม เขาจะขอโอกาสนะคะ แล้วสิ่งนี้มันจะเกิดขึ้นแบบฉับพลันทันด่วน โดยที่คุณอาจจะไม่ตั้งตัวก็ได้นะคะ อืม ถ้าอยู่ไกลกันก็อาจจะไปหา ถ้าไม่เคยได้พูดคุยกันเลย ก็อาจจะมีข้อความด่วนถึงคุณนะคะ หรือมีสัญญาณอะไรที่แบบเจอกันกระทันหัน คือมันเป็นอะไรที่ปุบปับฉับพลันนะคะ แล้วเขาก็ได้แต่หวังว่าคุณจะรอคอยเขา ไม่หนีไปไหน นะคะ นี่ก็เป็นข้อความด่วนที่ ถ้าเขาบอกคุณได้ตอนนี้ เขาก็บอกคุณนะคะ แต่นั่นแหละมันก็เป็นแค่ สิ่งที่เขาอยากจะบอกนะ แต่ความเป็นจริงเป็นยังไงแล้วก็ไม่รู้เนาะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามกันมาตลอด หวังว่าจะติดตามกันต่อไปเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณค่ะ